สวัสดีครับผม วันนี้เอามีดของแบรนด์บ้าบิ่นนะครับ มาให้ชมนะครับ คลิปนี้จะมีสองช่วงนะ จะเอาเวอร์ชั่นใหม่ กับเวอร์ชั่นเก่าเปรียบเทียบกันนะครับ เล่มนี้จะเป็นเล่มฝากขายนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูนะ ยังไม่ทดสอบนะครับผม จะผมเจ้าของผมทดสอบ เล่มนี้คือของผมนะ ผมสั่งมานี่เขาเขียนชื่อผมนะครับผม เล่มนี้เป็นเวอร์ชั่นเก่าก่อนหน้านะครับ เหล็กตัวเดียวกันนะครับผม เหล็กเอ่อ N ถึงไหนแล้วนะครับ ฮอบินผ่านบ้านผมบ่อยมากนะ เพื่อนบอกว่าเป็นจุด checkpoint โหย โคตรแข็ง โคตรแข็งไปถึงซองแน่นมากนะครับผม อ่ะ เวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชั่นเก่า เหล็กตัวเดียวกัน ผ่านการอบชุบโรงงานเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเจ้าของมีดบอกว่าเวอร์ชั่นใหม่ มิติจะต่างกันนิดหน่อย จะมีความยาวเพิ่มขึ้นประมาณมิลสองมิล เห็นไหมครับ ยาวเพิ่มขึ้นหน่อยนึง แต่นี่ปาดใบมาไม่เหมือนกันนะ อันนี้เป็นแบบสแกนดี้นะครับ อันนี้ออกแนวคล้ายๆกับเอ่อ ผมเรียกไม่ถูก ไม่แน่ใจ ใช่เซเบอร์ไหมนะครับผม แล้วก็เวอร์ชั่นใหม่จะบางกว่า เห็นไหมครับ บางกว่าชัดเลยนะครับ อันนี้โอเค เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่งนะ เวอร์ชั่นเก่านะครับผม จับดีนะครับ ผมชอบด้ามมีดใหญ่ๆ เพราะมือผมเป็นคนมือใหญ่นะ ต้องบอกแบบนี้นะครับ หนาเลยแหละนะครับ โอเค เวอร์ชันเก่า หนึ่งร้อยหกสิบสองกรัม เวอร์ชันใหม่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากรัม หายไป สามกรัมนะครับ เวอร์ชั่นเก่าความหนา สี่จุดสาม มิล เวอร์ชั่นใหม่ความหนา สามจุดสี่ มิล สี่จุดสาม กับ สามจุดสี่ จีถ้าหายไปมิลหนึ่งนะครับผม ราคาเท่าเดิม หายไปมิลหนึ่งนะ ก็ส่วนอย่างอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมหมายถึงว่าทางท้ายด้ามผมชอบให้เหล็กมันนูนๆออกมานะครับ เผื่อใช้กระแทกใช้ทำอะไรนะครับ จับถนัดดีนะครับ ตรงนี้มีกาดกันนะครับ เดี๋ยวจะลองคมนะ เล่มนี้ขายได้แล้วนะครับ เอฟ ซี ขอผ่อนนะ แกผ่อนมาสามเดือนแล้วนะครับ เดือนนี้แกเงียบไปนะ แกล้งแซวเล่นนะครับ ผมไม่ไม่ไม่ทวงไม่อะไรนะครับ และแกผ่อนกับผมมาหลายเล่มแล้วนะครับ โอเค มาดูสเปคเล่มใหม่ของผมที่ผมสั่งนะ ช่างเขาก็จะบอกมานะครับ บอกมานี่ความหนาเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า นะครับ ความแข็งอบชุบโรงงาน คมเป็นแบบสแกนดี้ มุม ยี่สิบห้า องศา เล่มนี้มุม สามสิบ องศา แข็งแรงกว่า ของเดิมเนี่ยแข็งแรงกว่า เล่มนี้มุมเหลือ ยี่สิบห้า องศา มันอาจจะเฉียบกว่า แต่ความแข็งแรงตอนนี้เราก็ต้องระวังหน่อยหนึ่งนะครับผม ขัดผิวซาตินมาดิบๆเถื่อนๆดี ชอบนะครับ บอกความหนาบอกอะไรมาหมดนะครับ แล้วก็จะมีใบจากโรงงาน ใบผ่านการอบชุบมาจากโรงงานนะครับผม มีพี่ที่แกมีความรู้เรื่องเหล็กนะครับ แกก็เตือนมาว่าเหล็กตัวเบอร์เนี้ยนะครับ หกสิบ หกสิบเอ็ด เนี่ย ถ้า หกสิบเอ็ด เนี่ยมันไปสูงที่แม็กของตัวเหล็กนะครับ มันอาจจะมีผลเรื่องความเหนียวนะครับ แต่ถ้าลงมาประมาณ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า เนี่ยครับ กำลังสวยนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูกัน เพราะว่าเล่มนี้รู้สึกผ่านกระบวนการ Deep Cryogenic ก็คือแช่ถังไนโตรเจนที่ลบหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ เพื่อปรับโครงสร้างเหล็กให้มันเหนียว ปรับโครงสร้างเชิงกลนะ ให้มันเหนียวแล้วก็รักษาคมดีขึ้นนะครับ เล่มนี้เป็นมีดฝากขายนะครับ เล่มนี้ของผม เล่มนี้ขายได้แล้ว ผ่อนอยู่อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บของก่อนนะ จะทดสอบนะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มดูกันนะครับผม ความหนารู้แล้ว ความยาวรู้แล้วนะครับ จากสเปคตรงนี้นะ นะครับ น้ำหนักชั่งให้ดูแล้วนะครับ วัสดุด้ามนะครับ ซองไข่เด็ก อัดมาดีมากดูครับ ไม่มี ไม่มีรอยให้เห็นเลยนะ มีนิดเดียวนะครับ ถือว่าทำงานละเอียดดีมากเลยนะครับ แล้วแน่น แน่นหนามาก แน่นมาก เห็นไหมครับ ฟังเสียง คือแกดี แกเป็นนักเดินทางนะ แกเที่ยว ผมเห็นแกไปทางโซน อะไรสวีเดนปะ เรื่อยเลยนะครับ แกเข้าใจคนใช้มีดนักเดินทางนะครับ แกก็ทำมีดมาสำหรับนักเดินทางคนใช้มีดนะครับ งานแคมปิ้งนะครับ บ้าบิ่นนะ เห็นไหมครับ ยี่สิบห้า องศา เฉือนสนุกเลยผม งานอาหารไม่ต้องห่วงนะครับผม ต้านสนิมนะครับ ออกแรงน้อยมากนะครับผม คมมากนะครับ ตรงสันแกทำมุม เก้าสิบ องศามาเพื่อสำหรับใช้แท่งจุดไฟนะ เล่มนี้ผมไม่จุดไฟให้ดูนะ เล่มที่แล้วผมทำไปแล้วนะครับ จุดไฟได้นะครับ ไปขูดกับแท่งแมกนีเซียมนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบอย่างอื่นอีกรอสักครู่นะ ลองดูกับเชือกแข็งๆนะครับผม ทนฟังเสียงฮอไปนะครับ คมมากนะครับผม ผมพยายามให้มันกินทั้งคมนะครับ เพราะผมจะทำลายคมนะ ผมจะเดี๋ยวไปจะไปเฉือนกระดาษ อีกทีนะครับ ดูว่าคมเป็นยังไงนะครับ กระดาษเก่านะครับผม ไม่ได้แข็งมากนะ โอเคนะครับ มันเป็นโต๊ะไม้ ถ้าเป็นโต๊ะแข็งๆเนี่ย มันจะ มันจะเข้าดีกว่านี้นะครับ อยากจะรู้ว่าเวลามันกระแทกลงไปแล้วมันกระเด้งเนี่ยนะครับ เป็นยังไงนะครับ โอเค ไม่เสียหายนะ นะครับผม บางคนบอกกระแทกแบบนี้ไม่ได้ มันกระเด้ง ต้องหาพื้นที่มันมั่นคงกว่านี้ ใช่ใช่ครับ ผมจะทดสอบ นะครับผม โอเคนะครับ นี่ ไม่เสียหายนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ โอเคนะครับ เบื้องต้นใช้งานแบบนี้นี่แหละนะครับ เราคงไม่ได้เอาไปใช้แบบขุดงัดอะไรนะครับผมมีดแบบนี้นะ ก็คืองานแคมปิ้งงานอาหารนะครับ แล้วก็งาน survival นิดหน่อยนะครับผม ใช้ได้นะครับ จับถนัดมือดีนะครับผม สวยดีนะครับ โอ้ ลืมบอกราคา แกขาย สี่พันสี่ร้อย กว่าบาท แกลดให้เหลือ สี่พัน ถ้วน หรือ สี่พันห้าสิบ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ของผมนะ เดี๋ยวผมจะไปเอาของที่แกฝากขายมาให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้คือของที่แกฝากขายนะครับผม เอฟ ซี ช่องมีดและขวานลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหลือสี่ จาก สี่พันห้าร้อย เหลือ สี่พันห้าสิบ มั้งนะครับ ไม่ได้มีการหักค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ เอ๊ะ ทรงจะต่างกันนิดหน่อย นี่จะ drop ออดพอๆกันเหมือนกันนะครับ สแกนดี้เหมือนกัน แต่ว่าด้ามไม่เหมือนกันนะ ตรงนี้จะมีลายมากกว่านะครับ สเปคเดียวกันนะนะครับผม เหล็กอบชุบโรงงานนะครับ ผ่านกระบวนการไครโอจีนิกนะครับ ปรับโครงสร้างเชิงกลนะครับ ได้ความแข็ง หกสิบถึงหกสิบเอ็ด อาจจะแข็งไปนิดนึง ใช้ต้องระวังนะครับ ระวังมันหัก แต่ก็ลองแล้วเมื่อกี้คร่าวๆนะครับ ก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับผม คมนะครับ คมมากนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองคมมากนะครับ ลองให้ครบนะครับ แต่ว่าผมไม่ตอกสารไม่อะไรนะ เพราะว่าสเปคเดียวกันอบชุบมาตุ๊ตะหม้อเดียวกัน เออ หม้อเดียวกันไหม เตาเดียวกันนะครับ เพราะมีดเป็นมีดฝากขายไง อันนี้มีดผม ผมก็กล้าทดสอบนะครับ ต้องเอาสั้นๆหน่อยเสียดาย จะได้ทดสอบกับมีดได้หลายๆเล่มนะครับโอเคนะครับ คมไม่เสียหายนะครับ มันกระดาษมัน <laughs> มีรอยฉีกนะครับ เห็นไหมนะครับ โอเคนะครับ จบการรีวิวมีดบ้าบิ่นนะครับ เล่มฝากขาย อ่ะเล่มนี้ของผมนะครับ ขัดผิวซาตินมานะ มันก็เลยอาจจะดูแบบ เอ้ย ทำไมไม่เนียนไม่เงานะครับ เป็นงาน handmade นะครับ เขาเรียก freehand ไหมนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ช่างทำมือนะ อบชุบโรงงาน แล้วก็มาขึ้นคมขัดนะครับ ยิงเลเซอร์ทำด้ามเองนะครับ บ้าบิ่นนะครับ เล่มนี้ สี่พันห้าสิบ บาท ถ้าจำไม่ผิดนะ รวมส่งแล้วนะครับ จากราคา สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แน่นมากนะครับ ซองไข่เด็กนะครับ ยังดี หมุดหนามาก โคตรหนาเลยนะครับผม โอเค จบการรีวิวนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะ ที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับ จบด้วยเล่มนี้เล่มเดียว เล่มที่เขาฝากขายนะครับ บ้าบินนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ